ซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ตำรวจโดยตรงสักเท่าไหร่แต่มันเป็นเรื่องแปลกๆก็แล้วกันเกี่ยวกับถนนเส้นหนึ่ง คือถนนเส้นนี้มันไม่เคยมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง เขาย้ายเข้ามาอยู่ในถนนใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนี่แหละ ซึ่งไอ้ตรงชื่อถนนเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่ามันชื่อว่าอะไร แต่ว่าสองสามีภรรยาคู่เนี้ยเขาได้ย้ายมาอยู่ในละแวกใกล้ๆกับถนนเส้นนี้ คือเขาอะได้งานแถวๆนั้นแล้วก็ย้ายบ้านมาอยู่เลย ในทุกๆวันนะครับเขาก็จะใช้เส้นทางถนนตรงเนี้ยผ่านไปทำงาน แล้วก็สัญจรผ่านไปผ่านมาตรงเนี้ยทุกวัน จนกระทั่งมีวันหนึ่ง สองสามีภรรยาวันนั้นเป็นวันหยุด เขาก็อยากจะมาสำรวจพื้นที่รอบๆบ้านเขาในละแวกบ้านเขาว่า มันมีอะไรที่น่าท่องเที่ยวบ้างหรือเปล่าแบบว่า มีสถานที่วิวสวยๆไหมจะไปนั่งปิกนิกกันหรือว่ามีสถานที่ที่อากาศดีๆไหมอยากจะไปพักผ่อนผ่อนคลายในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ เขาก็เลยไปเดินดูแถวๆบริเวณรอบๆบ้านครับ ปรากฏว่าไอ้ตรงรอบๆบ้านเนี่ย เขาดูอยู่ทุกวันอยู่แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุ้นเคยอ่ะมันอาจจะไม่ได้ความตื่นเต้นกับพวกเขาสักเท่าไหร่ เขาก็เลยลองขับรถมาในสายที่เขาอ่ะใช้เดินทางไปทำงานในทุกๆวัน ซึ่งไอ้การขับรถมาเนี่ย ไอ้ตอนไปทำงานอ่ะเขาจะไม่ค่อยได้สังเกตรอบข้างเลยว่ารอบข้างอ่ะมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเพราะว่าเขาก็จะมุ่งตรงไปทำงานอย่างเดียว วันนี้ก็เลยตัดสินใจขับรถไปเส้นที่ตัวเองขับไปทำงาน แล้วก็โฟกัสรอบๆเลยว่าไอ้รอบๆเขาอ่ะมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ซึ่งให้นึกถึงถนนในอเมริกาแถวๆต่างจังหวัดนะครับมันก็จะ คล้ายๆของไทยก็คือ จะมีพวกต้นไม้ขึ้นเนาะมีต้นไม้ขึ้นมีบ้านคนบ้างนานๆที แล้วก็ถนนนะเขาก็จะเป็นถนนที่สวยมากๆเลยเป็นถนนที่เรียบกริบเลยไม่มีหลุมไม่มีอะไรเลย บรรยากาศคือดีมาก เขาก็ขับรถเข้าไปครับตามเส้นทางเลาะถนนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปหยุดอยู่ตรงถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งถนนเส้นนี้มันมีอะไรแปลกๆกว่าทุกวันที่เขาเคยขับรถผ่าน อย่างที่ผมบอกคือสองสามีภรรยาคู่นี้เวลาเขาขับรถไปทำงานอ่ะเขาจะไม่ค่อยสังเกตรอบข้างใช่ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง แต่พอเขาขับรถมาถึงจุดจุดเนี้ย เขารู้เลยว่าตรงนี้มันแปลก มันแปลกกว่าทุกวันที่เขาเคยขับรถผ่านมา เขาก็เลยจอดรถตรงนั้นเลย แล้วก็ลงมาที่ข้างทาง ซึ่งสิ่งที่น่าแปลกเนี่ย มันคือ ป้ายเตือนอะไรบางอย่างอยู่อันหนึ่ง ตั้งขึ้นมาโดดๆเลย เวลาเราขับรถอะเวลาเราเจอป้ายอะไรก็แล้วแต่เช่นป้ายบอกทางป้ายชะลอความเร็วป้ายบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายเงี้ย เวลาเราขับรถเนี่ยเราก็จะรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยตรงไหนมันมีป้ายอะไรเขียนบอกไว้ มันก็จะเป็นปกติของเราอยู่แล้วเวลาเราไม่สังเกตเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันก็คงเป็นปกติของถนนเส้นนั้นๆที่มันจะมีป้ายอะไรพวกนี้บอกอยู่ถูกไหม แต่ว่าไอ้ป้ายป้ายเนี้ย มันแปลกแล้วก็สะดุดตาเขามากเลย ซึ่งป้ายป้ายนั้นอ่ะ มันไม่ได้เป็นป้ายเตือน ไม่ได้เป็นป้ายบอกว่าให้ชะลอความเร็วหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ามันกลับเป็นป้ายที่เหมือนมีคนน่ะทำขึ้นมา แล้วก็เขียนว่า ระวังหินหล่น เขาก็งงแล้วก็หัวเราะกับภรรยาเขาเนาะตัวสามีก็หัวเราะว่าเฮ้ยดูดิป้ายระวังหินหล่นเว้ยโอ้ยคนมาติดเนี่ยมันโจ๊กหรือเปล่ามันเอาอะไรมาติดเนี่ยมันเขียนล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยเธอดูดิรอบๆอ่ะ มันมีภูเขาที่ไหนอ่ะ มันเป็นถนนเรียบๆธรรมดาเลยภูคงภูเขาก็ไม่มี แล้วหินที่ไหนมันจะมาหล่น มันจะหล่นมาจากฟ้าเหรอ เขาก็โหยคุยกันตามภาษาคู่สามีภรรยาแล้วก็อุ้ยหัวเราะหยอกล้อกันโจ๊กกับไอ้ป้ายที่เอามาติดไว้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะว่า เออถนนเรียบๆมันจะมีหินหล่นมาได้ยังไงเขาก็เออทุกครั้งที่ขับผ่านหรือว่าทุกครั้งที่เห็นไอ้ป้ายป้ายเนี้ยเวลาไปทำงานอ่ะเขาก็จะคุยกับแฟนเขาว่า เออดูดิเนี่ยไอ้ป้ายมันยังไม่ออกอีกนะมันยังเต้งตั้งอยู่ที่เดิมเลยเดี๋ยวถ้าวันดีคืนดี ถ้ามันมีคนตายเพราะว่าหินหล่นทับจริงๆเนี่ย คงจะแปลกประหลาดน่าดู เขาก็คุยกัน โปกเปกเฮฮากันไปนะครับ จนกระทั่งหลังจากที่ เขาเห็นป้ายเนี้ยอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์หลังจากนั้น ในขณะที่เขากำลังขับรถออกจากบ้านไปทำงานณเช้าวันหนึ่ง ก็ต้องขับผ่านในป้ายตรงนี้ที่เดิม แต่เชื่อไหมว่า สิ่งที่เขาไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆในระหว่างที่กำลังขับไป เขาก็ต้องผ่านไอ้ถนนเส้นเนี้ย แล้วบังเอิญไอ้ตอนที่ขับผ่านอ่ะ เขาเห็นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่ะ ยืนอยู่เต็มถนนไปหมดเลย เหมือนกับข้างหน้ามีเหตุอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอ่ะ ตำรวจก็ออกมาโบกรถครับโบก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  แล้วก็ขับรถใกล้ๆเข้าไปเขาก็เริ่มชะลอรถก็ค่อยๆช้าเขาก็ชะลอชะลอชะลอ เขาก็มองเข้าไปในอุบัติเหตุที่มันอยู่ข้างทาง ปรากฏว่าไอ้อุบัติเหตุที่ตำรวจเขากำลังรับผิดชอบหน้าที่อยู่อะคือมันมีรถยนต์คันหนึ่ง ถูก หินก้อนเบ้อเร่อเลย หล่นทับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมาก คือหินแบบก้อนใหญ่มากๆอะใหญ่แบบเอามือโอบยังไม่มิดอะ คือใหญ่แบบมหึมามากๆอะ มันหล่นมาทับรถอยู่ตรงกลางถนนน่ะ ซึ่งเขาก็อึ้งเลย ว่าเฮ้ย หินมันมาจากไหนทำไมมันถึงมาทับรถของคนเคราะห์ร้ายคนนี้ได้อะ ตอนนั้นสองสามีภรรยาเนี่ย น่าเสียเลยว่าเฮ้ยมาจากไหนอะหรือว่าไอ้ป้ายเตือนระวังหินหล่นน่ะ มันจะเป็นเรื่องจริง เขาก็เลยขับรถ เลยไปนิดหนึ่ง ปรากฏว่าเลยไปนิดเดียวก็เห็นว่าไอ้ป้ายระวังหินหล่นน่ะยังตั้งอยู่ที่เดิมเลย เขาก็เอ๊ะ หรือว่า มันจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่ตรงนี้หรือเปล่าอาจจะมีวิญญาณหรือว่าจะมีผีมีอะไรเกิดขึ้นบริเวณนี้หรือเปล่า เขาก็ขับรถครับ ไปทำงาน แล้วก็ทั้งวันน่ะคิดแต่เรื่องนี้ว่า เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะในเมื่อมันไม่มีภูเขาแต่หินทำไมถึงมาหล่นอยู่ณตรงกลางถนนเลย เขาก็เลยอ่ะ คิดทั้งวันครับทำงานหมกมุ่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ กระทั่งตอนเย็น ก็ขับรถกลับไปกับภรรยาของเขา ซึ่งไอตอนขากลับอ่ะจะต้องไปผ่านไอ้ถนนตรงนั้นอยู่ดีใช่ไหมที่เดิมอ่ะ ก็เห็นว่าไอ้ตรงถนนน่ะ เขาก็เคลียร์ทุกอย่างออกหมดเรียบร้อยละพวกหินหรือว่าพวกรถที่ประสบอุบัติเหตุมาเช้าเขาเคลียร์กันหมดละ เขาก็ขับรถ กลับไปที่บ้าน หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ผ่านไปประมาณสักสองอาทิตย์ ในระหว่างที่เขาทำงานอยู่ที่ทำงานของเขาเนี่ย ในช่วงก่อนจะเลิกงาน เขาก็ใช้ช่วงเวลาประมาณสักห้านาทีสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูเล่น Facebook บ้างหรือว่าดูสิ่งอะไรที่มันน่าสนใจบ้างในอินเทอร์เน็ต ระหว่างที่กำลังดูอินเทอร์เน็ตท่องอินเทอร์เน็ตไปเนี่ย ปรากฏว่ามันมีข่าวข่าวหนึ่ง เป็นแบนเนอร์ใหญ่ๆเลยขึ้นมาบอกว่า ระวังนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านถนนเส้นนี้ ระวัง หินหล่นทับด้วย เขาก็เห็นว่าเฮ้ย มันไอ้คำว่าระวังหินหล่นทับเนี่ย มันคุ้นๆเลยเหมือน เหมือนเขาเคยเจออ่ะ เขาก็เลยกดเข้าไปในลิงก์ครับลิงก์มันก็เด้งเข้าไปในหน้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับข่าวชื่อดังของ ทางฝั่งของอเมริกา เขาก็อ่านข่าวดูนะครับอ่ะข่าวมันก็เขียนประมาณว่าเออช่วงเนี้ยมันมีเหตุการณ์หินหล่นเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยบางคนเนี่ยที่สัญจรผ่านไปที่ถนนเส้นเนี้ย บางคนก็หลบได้บ้างบางคนก็หลบไม่ได้บ้าง ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีผู้เคราะห์ร้ายแล้วกว่าสองราย รายแรกเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วหรือสองอาทิตย์ที่แล้วตามข่าวนะครับ ส่วนรายที่สองเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเลย แล้วก็จะมีภาพภาพอุบัติเหตุถูกแปะอยู่ในข่าวด้วย เป็น รถเก๋งคันหนึ่งถูกหินหล่นทับ และสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจเลยว่ามันเป็นถนนเส้นเดียวกับที่เขาขับผ่านทุกวันก็คือ ไอ้รูปถ่ายที่เขาถ่ายอุบัติเหตุตรงนั้นอยู่อ่ะ มันติดป้ายที่เขียนว่า ระวังหินหล่นทับด้วย มันถูกถ่ายติดมาในรูปภาพรูปนั้นด้วย มันก็ยิ่งทำให้เขาว่าประหลาดใจเข้าไปใหญ่เลยว่า เฮ้ย อะไรกันวะแถวบ้านเรามันไม่มีภูเขาอะ แล้วหินปริศนาก้อนใหญ่ๆอะมันหล่นมาจากไหนมาทับรถเข้าไปสองคันแล้วอะ มันก็ทำให้เขาฉงนแล้วก็อยากที่จะหาข้อพิสูจน์ว่า ทำไมมันมีหินก้อนใหญ่มาอยู่ตรงนี้ได้ ทั้งสัปดาห์นั้นครับพยายามหาข้อมูลตลอดเลย หาข้อมูลดูนู่นดูนี่ครับเพื่อที่จะหาความจริงว่าหินมาจากไหน กระทั่งช่วงสุดสัปดาห์ วันนั้นตัวของภรรยาเขาอะขอไปเที่ยวที่บ้านเพื่อนไปกินเลี้ยงไปปาร์ตี้กัน ตัวของสามีก็เลยได้โอกาส ก็เลยลองขับรถไปคนเดียว ขับรถไปที่ไอสถานที่เกิดเหตุตรงนั้นนั่นแหละ หลังจากที่ขับรถไป ตัวของสามีอ่ะ ก็ลงมาดูพื้นที่บริเวณรอบๆที่เกิดเหตุ มาสำรวจดูว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีอะไรที่อาจจะมีมิติลี้ลับอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอาจจะมี แรงโน้มถ่วงของอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกไปจากแกนโลกและอาจจะดึงหินน่ะ ให้มันหล่นใส่รถคนหรือเปล่า เขาก็เดินสำรวจครับเดินอย่างพินิจพินั่นเลยครับเดินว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 นอยู่ ซึ่งบริเวณรอบๆตรงนั้นนะครับให้เพื่อนๆนึกภาพตามผมแบบนี้นะ มันเป็นถนนเส้นหนึ่ง ที่มีสองเลน ก็คือจะมีเลนสวนเลนหนึ่งแล้วก็มีเลนกลับเลนหนึ่งใช่ไหมไปเลนหนึ่งกลับเลนหนึ่ง แล้วข้างๆทางอ่ะ มันจะเป็นต้นไม้เหมือนคล้ายๆต้นสนอ่ะ ขึ้นเต็มตลอดทั้งเส้นทางเลยไม่มีถนนเส้นอื่นนอกจากเส้นนั้น แล้วตรงนั้น ก็ไม่มีบ้านคนเลยสักหลังเดียว เขาก็เดินสำรวจดูรอบๆครับมองที่ไปที่มาว่ามันพอจะมีอะไรที่สามารถทำให้หินมันกลิ้งมาตรงนี้ได้บ้าง เขาก็เลยลองเอาขวดน้ำอ่ะ ไปวางที่ถนน แล้วก็ดูว่าหรือว่าตรงเนี้ย มันเป็นแรงโน้มถ่วงที่ผิดปกติหรือเปล่าเหมือนบ้านเราอ่ะที่มันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่ เอาหินหรือว่าเอาอะไรกลมๆไปวางอ่ะที่มันเป็นเนินชันขึ้นอ่ะแต่ว่าไอ้ของเหล่านั้นอ่ะมันจะไหลขึ้นไปข้างบนอ่ะ ไม่รู้ว่านึกภาพออกหรือเปล่านะแต่ว่ามันจะมีถนนเส้นหนึ่งของบ้านเราอ่ะที่ที่เป็นอะไรแบบเนี้ย เออนั่นแหละเขาก็เลยลองเอาขวดน้ำไปวางดู พอวางไปที่พื้นของถนนนะครับ ปรากฏว่าไอ้ขวดน้ำที่เขาวางอ่ะ มันก็ถูกวางอยู่ตรงนั้นนิ่งๆไม่มีการขยับเขยื้อนไปไหนเลย เหมือนมันก็เป็นถนนธรรมดาธรรมดาเส้นหนึ่งอ่ะ แล้วในขณะที่เขากำลังวางขวดน้ำอยู่นั้น ตัวของเขาก็เริ่มรู้สึกว่า มันเหมือนได้ยินเสียงคน เดินออกมาจากในป่าข้างทาง มีเสียงเหยียบใบไม้มา สับ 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 แล้วหลังจากที่เขาได้ยินน่ะ ในจังหวะที่เขากำลังจะหันไปดู ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่ง จับที่บ่าเขาปุ๊บ เหมือนจะให้เขาอ่ะนั่งลงกดเขาลงไปตรงหัวไหล่ เขาเลยหันหน้ามาดู ปรากฏว่าคนคนนั้นเป็นนายตำรวจท่านหนึ่ง ที่เขามาเดินตรวจตาแถวนั้นน่ะ เขาก็ถามว่า เฮ้ยคุณ คุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย คุณไม่รู้หรอว่าตรงนี้มันอันตราย ตัวของเขาก็เลยอามามึงอึ้งนะครับเขาก็เลยบอกว่า เออพอเออพอดีผมผมผมมาเดินเล่นครับผมมาเดินสูดอากาศข้างนอกหน่อยครับพอดี ผมว่าตรงนี้มันอากาศดี ทางตำรวจเขาก็หลีตาลงเหมือนสงสัยนะครับว่า เฮ้ย อากาศดีอะไร ตรงเนี้ย มันไม่มีอะไรให้น่าชื่นชมเลย แต่เขาไม่ได้ยิงคำถามไปตรงๆนะเขาบอกว่า คุณมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า เหมือนกับสงสัยผู้ชายคนเนี้ย ว่ามาทำอะไร ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า เออ ไม่มีครับเดี๋ยวผมว่าพอดีผมกำลังจะกลับแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเดินเสร็จพอดีเลยเดี๋ยวผมกลับแล้วกัน เขาก็ลุกขึ้น กำลังจะเดินไปที่รถของตัวเอง ตำรวจก็เลยบอกว่าที่ตรงเนี้ยมันอันตรายนะอย่ามาตรงนี้เลย อย่าให้ผมเจอคุณอยู่ตรงนี้อีกนะ ไม่งั้นน่ะ คุณมีปัญหาแน่ เหมือนกับพูดขู่ไปไกลๆอ่ะ เขาก็รีบขึ้นรถของตัวเองปิดประตูปุ๊บ ก็ขับรถกลับมาที่บ้าน ในระหว่างที่ขับกลับมาที่บ้านครับปรากฏว่า ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นเขาก็รับโทรศัพท์ขึ้นมาเขาก็เห็นว่าเอ้ยคนที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็นภรรยาเขา ภรรยาเขาโทรมาบอกว่าเออเดี๋ยวเนี้ยเขาจะกลับประมาณสักสามทุ่มครึ่งนะ ตัวของสามีก็เลยบอกว่าเออก็ดีแล้วกลับมาก็ดีแล้วก็ระวังระวังหน่อยนะถ้าขับผ่านเส้นนั้นน่ะมันอาจจะมีอะไรที่ลึกลับอยู่ณเส้นนั้นก็ได้ระวังระวังหน่อย แต่ก็ไม่ได้บอกภรรยาหรอกว่า เขาไปทำอะไรมานะที่ตรงนั้น บอกแค่ให้ภรรยาระวัง หลังจากที่ขับกลับมาที่บ้าน เขาก็เอาคอมพิวเตอร์มาเปิดขึ้น แล้วสิ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์อ่ะมันคือแอปแอปหนึ่งเรียกว่าเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งก็แล้วกัน เป็นโปรแกรมสำหรับ ดูกล้องวงจรปิด และหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ากล้องวงจรปิดเอามาดูทำไมอ่ะ ย้อนกลับไป ตอนที่เขาไปเดินในตรงถนนเส้นนั้นน่ะ เขาเดินสำรวจอยู่ใช่ไหม และด้วยความที่เขาว่าอยากรู้ว่าตรงนั้นน่ะมันมีสิ่งลี้ลับอะไรอยู่หรือเปล่า เขาก็เลยแอบเอากล้องวงจรปิดตัวเล็กๆอ่ะที่คล้ายๆกระดุมอ่ะที่พวกสายลับเขาชอบใช้กันอ่ะ ลองเอาไอ้กระดุมอ่ะที่เป็นกล้องวงจรปิดอ่ะไปติดไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วก็ให้เลนส์กล้องอ่ะ มันส่องไปที่ถนน ซึ่งในกล้องวงจรปิดที่เขากำลังดูอยู่ตอนนี้มันก็จะส่องเห็นถนนว่า ไอ้กล้องตัวเนี้ยมันส่องไปในทางเดียวกับทางที่เขากำลังจะไปทำงาน อ่าเหมือนเหมือนอยู่ในเลนที่เขาขับรถไปทำงาน เขาก็นั่งดูครับ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็นั่งดูครับเวลาก็ผ่านไป ช่วงบ่ายก็แล้ว สามโมง สี่โมงห้าโมง เหตุการณ์ทุกอย่างก็ยังผ่านไปเป็นปกติ เขาก็เริ่มที่จะง่วงแล้วว่าเอ๊ะทำไมนั่งดูตั้งนานแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่าวันนี้ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนหกโมงก็แล้ว ทุ่มหนึ่งก็แล้ว ท้องฟ้าก็เริ่มที่จะหมดแสงจากดวงอาทิตย์ละดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆลับตกไปในตะวันนะครับแสงอาทิตย์หมดไปพระจันทร์ขึ้น ในกล้องเนี่ยก็จะมองไม่เห็นอะไรละด้วยความที่ตอนนั้นมันเป็นตอนกลางคืนเนาะก็จะมองไม่เห็นอะไรก็จะเป็นแบบภาพมืดๆอ่ะ เขาก็นั่งดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็นั่งดูนั่งดู จนกระทั่งสองทุ่ม สามทุ่ม ก็ยังไม่มีอะไร เขาก็คิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะไปนอนละ ก็ขอดูอีกสักประมาณสิบห้านาทีแล้วกันเดี๋ยวสักสามทุ่มสิบห้าเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวไปนอนละ ก็นั่งดูไปหาวไปครับระหว่างที่รอสิบห้านาทีเนี่ยก็ดูไปหาวไป จนนาฬิกาเป้ง สิบห้านาที เขาก็เตรียมลุกขึ้นเตรียมจะปิดโน้ตบุ๊กละเตรียมปิดคอมเขาละ กำลังจะไปอาบน้ำกำลังจะนอน ระหว่างที่กำลังลุกจากเก้าอี้ มันก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาอะต้องหยุดลุกขึ้นยืน แล้วก็นั่งลงกับเก้าอี้ทันทีที่เขาเห็นสิ่งนี้ผ่านกล้องวงจรปิด สิ่งสิ่งนั้นคือ มันมีแสงของรถยนต์คันหนึ่ง เป็นแสงไฟจากไฟหน้ารถอะ เหมือนกับขับย้อนย้อนถนนมาทางกล้องอะ คืออย่างที่ผมบอกคือไอ้กล้องอะมันตั้งอยู่ในเลนเดียวที่เขาขับไปทำงานใช่ไหม แต่ว่าไอ้รถที่ที่อยู่ในเฟรมอะ มันวิ่งวิ่งเข้ามาหากล้องอะ แสดงว่ามันต้องมุ่งหน้ามาทางบ้านเขาถูกปะ เขาก็เลยดู ก็เห็นว่ามันเป็นรถคันหนึ่ง ค่อยๆขับมาช้าๆปืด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  จากนั้นมันก็มีเสียง แล้วรถมันก็ส่ายปุ๊บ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  แล้วก็จอด เขาก็เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไม ไอ้รถคันนี้ขับมาดีๆแล้วมันส่ายแบบนั้นวะอยู่ๆมันก็ส่ายส่ายๆแล้วมันก็จอด ซึ่งไอ้กล้องวงจรปิดอ่ะเขาสามารถรับเสียงได้ด้วยด้วยความที่มันเป็นกล้องรุ่นใหม่เนาะมันก็สามารถรับเสียงได้ เขาก็เลยดู แล้วเชื่อไหมว่าหลังจากที่รถจอด ไฟหน้ารถอ่ะ มันก็ฉายเข้าไปในในป่า แล้วพอมันเข้าไปในป่า เขาก็เห็นว่ามันมี ร่างดำๆเป็นร่างแบบดำทะมึนเลยนะ เดินออกมาจากในป่า มีเสียงเหยียบใบไม้ เดินมา พอร่างไอ้เงาดำๆโผล่พ้นต้นไม้ออกมาเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่ผีแต่มันเป็นคน เป็นคนจำนวนหนึ่งประมาณสัก สามสี่ คน เดินออกมาจากป่า แล้วหนึ่งในนั้นน่ะ มันมีคนที่เขาคุ้นเคยอยู่คนหนึ่งอยู่ในกลุ่มคนพวกนั้นด้วย ในขณะที่เขากำลังตกใจอยู่ ปรากฏว่ามันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังๆเลยนะ อยู่ไกลๆจากกล้องเขาอะเป็นเสียงแบบ กูดกูดกูด แล้วมันก็มีเงาอะไรบางอย่างดำๆอะ ใหญ่มากๆเลยนะ อยู่ในเฟรม อยู่ในเฟรมของกล้องเขาว่าค่อยๆเลื่อนเข้ามาจากทางฝั่งขวา ปื๊ดกูดแล้วตามด้วยเสียงคูดคูดคูด หลังจากที่ไอ้ก้อนดำๆใหญ่ๆเนี่ยมันเข้ามาในเฟรมจน มาอยู่ตรงกลางเฟรมของกล้องวงจรปิดอะ ปรากฏว่าไอ้เงาเงานั้นอะ มันเป็นเงารถเครน รถเครนแบบสูงๆอะเหมือนรถเครนบ้านเราอะครับรถเครนสูงๆอะ แล้วไอ้รถเครนคันนั้นอะ มันก็บรรทุกอะไรบางอย่างมาด้วย แต่ยังที่ไม่ได้ทันทำอะไรต่อ กลุ่มคน สามสี่ คนที่อยู่ในป่าที่เห็นตอนแรกที่เดินออกมาจากป่า ก็เดินมาที่รถของคนคนหนึ่ง ที่น่าจะเสียหลักแล้วก็หมุนติ้วๆเนี่ยแหละเดินเข้ามาที่กระจกข้าง ไอ้ชายที่เขาเห็นน่ะมันคือตำรวจคนหนึ่งที่เขาเจอเมื่อตอนกลางวันน่ะ ไอ้ตำรวจที่เขาเจอ ก็เดินไปที่หน้ารถ เดินไปตรงหน้ารถ แล้วก็บอกกับเพื่อนเหมือนสื่อสารอะไรบางอย่างอะทำไม้ทำมือเหมือนสื่อสารอะไรบางอย่าง แล้วเพื่อนอีก สามสี่ คนก็เดินมา แล้วก็มีเสียงพูดคุยกันว่า เออน่าจะตายแล้วแหละเธอน่าจะตายแล้ว เอาของมีค่าออกมาให้หมดเลยจะได้รีบไปสักที เขาก็เลยรู้เลยว่า ไอ้เสียงที่เขาได้ยินน่ะไอ้ที่มันเป็นเสียง มันคือเสียงปืนของตำรวจนายนั้นนั่นแหละ ที่ยิงมาที่รถของคนคนนี้ ทำให้คนคนนี้เสียชีวิตแล้วรถมันก็เลยหมุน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 จนมันหยุดลงในที่สุด แล้วตำรวจ ก็ค่อยๆเข้าไปค้นของมีค่าจากในรถ หลังจากที่ได้ของเสร็จสรรพเรียบร้อย กลุ่มตำรวจพวกนั้น ก็เลยหายเข้าไปในป่า แล้วก็ปล่อยรถเครนคันนี้ทำหน้าที่ต่อก็คือรถเครนคันนี้ได้ทิ้งหินก้อนใหญ่ๆ ลงมาจากเครนของเขา ปัง ทับรถคันนั้นไปเลย แล้วหลังจากนั้นรถเครน ก็ค่อยๆเลื่อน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 ออกไป เลื่อนหายออกไปจากเฟรม แล้วภาพมันก็หยุดนิ่งตรงนั้นไปเลย และตอนที่เขาดูคลิปนี้จบอะ ตอนนั้น เวลาประมาณสักสี่ทุ่มละ เขาก็อึ้งทำอะไรไม่ถูกเลยนะ และเขาก็รู้สึกมวนท้องมากๆด้วยตอนเนี้ย และเขาก็ไม่อยากนึกเลยว่า ทำไมแฟนเขาถึงยังไม่กลับบ้านมาสักที จำได้ไหมว่าแฟนเขาบอกว่า เขาจะกลับตอนสามทุ่มครึ่ง แล้วคนอเมริกาผมว่าเขาเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆถ้าเขาพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้น ถ้าจะกลับเวลาไหนก็จะกลับเวลานั้น เขาจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลามาก และผู้ชายคนนี้ ก็ได้แต่หลอกตัวเอง ว่าแฟนเขาอะ คงจะเมา แล้วก็นอนค้างอยู่ที่บ้านเพื่อน ในความรู้สึกจริงๆของเขาอะก็รู้อยู่แล้วแหละว่า เหตุผลอะไร ตอนนี้แฟนเขาถึงยังไม่กลับมาถึงบ้านสักที เรื่องราว ประมาณนี้ครับผม ระวังหินหล่นครับ